สู้โควิดชาวตระการตระหนักแต่ไม่ตระหนก พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่เคารพรักทุกท่าน ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน มีแนวโน้มสูงขึ้นและทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่ามีจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อและจำนวนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในจังหวัดอุบลราชธานี มีจำนวนเพิ่มขึ้น ขอประชาชนอย่าได้ตระหนกตกใจตระหนักแต่ไม่ตระหนกจังหวัดอุบลราชธานีมีความห่วงใยสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า จึงขอให้ทุกท่าน ร่วมมือกันปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง สวมหน้ากากทุกครั้งที่ออกจากบ้าน สอง หมั่นล้างมือไม่แคะแกะเกาสัมผัสใบหน้า สาม เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ไม่เข้าไปในสถานที่แออัด สี่ งดการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง หากจำเป็นต้องเดินทางขอให้สแกนแอปพลิเคชันไทยชนะและแอปฮักอุบล ห้า งดกิจกรรมสังสรรค์รื่นเริงหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หก หากมีไข้ ไอ จาม จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส มีประวัติไปในพื้นที่เสี่ยงหรือสัมผัส ใกล้ชิดกับผู้ป่วยขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านทันที ปฏิบัติตามคำแนะนำและกักตัวเองอย่างน้อย สิบสี่ วัน เจ็ด ผู้สูงอายุ ผู้ที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังเช่นเบาหวานความดันเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องระวัง หากติดเชื้ออาจจะมีอาการรุนแรงได้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อตัวท่านเอง อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติตระการพืชผลจะสู้โควิดได้เราต้องรับผิดชอบตัวเองและรับผิดชอบคนอื่นไปด้วยกันด้วยความปรารถนาดีจากนายสมมาตรโพธินายอำเภอตระการพืชผลผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการเพื่อตอบโต้ภาวะฉุกเฉินกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อำเภอตระการพืชผล